สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ LOVEintrend ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ In Trend ตลอดเวลา และจะ In Trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ครับ ผมโปเต้ครับ
ดิฉันจิ๋วค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ รายการของเราได้แบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกช่วง Story of Love เป็นการนำเสนอเรื่องราวความรักในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราได้นำเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตความรักของเราค่ะ
ครับ และยังมีช่วง Question of Love ครับ เป็นช่วงคำถามดีๆครับ คำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ครับ
ค่ะ และในช่วงท้ายของรายการนะคะ นั่นคือช่วง Sharing of Love รายการของเราก็ขอเป็นแบบอย่างในการแสดงความรักผ่านการกระทำและสนับสนุนบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
ครับพี่จิ๋วเรามาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยครับ ช่วง Story of Love สัปดาห์นี้พี่จิ๋วมีอะไรมาฝากครับ
โอ้โห เป็นเรื่องราวความรักระหว่างแม่กับลูก
แม่กับลูก
ซึ่งไม่ใช่คุณแม่ที่แท้จริง และก็ไม่ใช่ลูกจริงๆ
โอ้โห เก็บมาเลี้ยงเหรอครับ
เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าความรักนี่ไม่แพ้แม่ลูกจริงๆเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
สนิทสนมและผูกพันกันมาก
โอ้โหความรักที่แปลกมากเลยครับครั้งนี้ได้อยากไปชมแล้วสิครับ
อืม ใช่ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Story of Love
Story of Love สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวความรักของแม่ลูก ที่ไม่ใช่แม่ลูกกันจริงๆนะคะ แต่มีความรักความผูกพัน ไม่แพ้แม่ลูกจริงๆคู่ใดในโลกใบนี้เลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์นกกับน้องวินนะคะ
ครับ
เนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยรู้จักกันครั้งแรกเมื่อไหร่ ไปเจอกันที่ไหนอะไรอย่างไรคะ
อ๋อสำหรับวินเนอร์นี่ก็ไปเจอตอนที่เขายังเป็นเด็กๆค่ะประมาณสี่ขวบเจอที่คริสตจักรค่ะ
อืม แล้วตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ย เกิดความรู้สึกประทับใจ โอ้โห เอ็นดูเด็กคนนี้เป็นพิเศษตั้งแต่แรกเห็นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเห็นเขาตอนเด็กๆเขาก็เป็นเด็กน่ารักแล้วก็ฉลาดเพราะว่า
อืม
เขาชอบมานั่งตรงหน้าโบสถ์แล้วก็คอยดูรถวิ่งผ่านไปมา
อืม
<laughs> เขาก็จำยี่ห้อรถได้ทุกยี่ห้อเลยขนาดแบบว่าวิ่งไปปั๊บหนึ่งเงี้ย
อือฮึ
พิ้วไปอย่างเงี้ยเขาก็ยังจำยี่ห้อได้เราก็ทึ่ง
อืม
ทึ่งในความสามารถความฉลาดของเขา
อืม ตั้งแต่สี่ขวบ
ใช่
โอ้โห แล้ว แล้วตอนนี้เขายังจำได้อยู่ไหมคะ วิ่งพิ้วนี่รู้เลยไหมคะ
โอ้ยจำได้วินเนอร์เป็นเด็กจำแม่น
อื ม โอ้โหแล้ว
ค่ะ
แล้ววินเนอร์ตอนนั้นที่เจออาจารย์นกครั้งแรกเนี่ย รู้สึกยังไงคะ หรือว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ป้าครับตอนนั้น
<laughs>
ตอนนั้นประมาณสี่ขวบเนาะเท่าที่จำความได้คือวันนั้นคุณพ่อ อ่าพาจนกมาเพราะว่าวันนั้นแกไปเอารถคันป้ายแดงคันคันแรกของแก
อืม
แล้วแกดันขับไม่เป็น
ค่ะ
ก็เลยให้คุณพ่อไปขับมาให้
ค่ะ
ด้วย ด้วยตอนนั้นน้องก็เด็กๆก็วิ่งไปหาป๊าป๊า
ค่ะ ค่ะ
วิ่งไปหาป้าเสร็จก็เจอเจอ ใครวะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นป้าขับรถมาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
แล้วเราก็ ป้าก็เลย ป้าก็เลยบอกเนี่ยจานกอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้จักกันครับ
อือฮึ อืม แล้วตอนนั้นที่เห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
ก็ อ๋อก็โอเคโอเคป้าอืมอืมอืมก็
อืม
แค่นี้นะ
แต่ก็ความสนิทสนมก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ยังครับ
แล้วเพราะอะไรไปยังไงมายังไงหลังจากนั้นมันถึงมาสนิทสนมกันได้ล่ะคะ อืม
อ๋อก็ จากการที่เราไปโบสถ์วันอาทิตย์แล้วก็เจอวินเนอร์บ่อยๆก็
ค่ะ
ชวนเขา มานั่งรถพาขับไปเที่ยว
อื มด้วยความเอ็นดูก็เลยชอบชวนขึ้นรถ
ใช่แล้วบางทีอาจารย์นกอ่ะก็ จำทางไม่ได้
อือหือ
จำทางไปไหนไปไหนไม่ได้ในโคราชอ่ะ
ก็เลยหวังพึ่งเด็กคนนี้
ใช่ เพราะว่าเห็นว่าเป็นเด็กฉลาดแล้วก็แกล้งลองดูว่าจะไปตรงนี้ตรงนั้นเขาจะไปถูกไหมเขาก็พาไปได้ทั้งๆที่ว่า
อือฮึ อืม โอ้โห
หัวเขาอะยังไม่พ้นหน้ารถเลยนะ
คือแบบต้องอย่างนี้หมอนรองต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ยังหัวเขายังไม่พ้นหน้ารถเลยแล้วบอกวินเนอร์เอาไงเอาไงเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเขาก็ยังไม่รู้ซ้ายขวานะแต่เขาอะทำมือ
อือฮึ อืม อืม
ใช่แบบสมมติไปทางซ้ายเขาจะทำมือไปทางเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
ทางขวาก็เขาก็ทำมือไปอย่างเนี้ย
อืมถ้าตรงตรงไป
แล้วก็ไปตาม ใช่ แล้วก็ไปตามที่เขาบอกแล้วก็ไปถูกจริงๆ
<laughs> โอ้โห
อืม
ก็เลยยิ่งรู้สึกว่าชอบ
ใช่ก็แบบเออฉลาดฉลาดพาเราไปไหนตรงไหนได้
อย่างนั้นค่ะ อืม แล้วสนิทกันแค่ไหนในความสนิทสนม
ก็นับวันนับวันก็จะสนิทสนมมากขึ้นเพราะว่าเขาก็จะโทรมาหาบ่อยๆโทรมาคุยโทรมาคุยอาจารย์นกอย่างนั้นอาจารย์นกอย่างนี้แล้วก็
อืม โทรมา มาคุยอะไรคะ อื ม
โดยเฉพาะวันเสาร์ใช่ไหมวัน
ใช่
เพราะอะไรคะต้องเป็นวันเสาร์
เสาร์เนี่ย ก็วันหยุดของเขาอีกค่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็วันหยุดของดิฉันด้วยเขาก็จะโทรมา
ค่ะ
จะโทรมาบอกว่า
ไปเที่ยว
อาจารย์นกมารับวินด้วย
อ๋อ เราก็ยินดีเลย
ใช่แล้วก็ขับรถไปไปรับทีนี้เขาจะออกมาหน้าบ้านออกมาคอยละมาคอยตั้งแต่หน้าปากซอยหมู่บ้านอะ
อืม อือหือ
มาคอยดูว่ามาหรือยัง
โอ้โห ยิ่งได้ใจใหญ่เลยแบบ โอ้โห
<laughs>
อุตส่าห์มารอเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย
โอ้โห เวลาที่ไปต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าหลายๆวันเนี่ย ทั้งสองคนเลยนะคะ รู้สึกคิดถึงกันหรือว่าเป็นห่วงอะไรอย่างนี้ไหมคะ ความรู้สึกมีแบบนั้นไหม
ก็คิดถึงค่ะคิดถึง
มีอยู่
อืม
ก็จะโทรคุยกัน
อืมอืมอืม
อืม
เพราะว่าอย่างวินเนอร์เองก็เคยไปต่างประเทศหลายวัน หรือว่าอาจารย์นกเองก็เคยไปต่างประเทศหลายวันอย่างเงี้ย ก็จะติดต่อกันตลอด
ไลน์กัน
อืม
ก็คุยทางไลน์ทางอินเทอร์เน็ตอะเนาะ
คุยกันว่าจะเอาอะไรซื้อของฝากคุยกันเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้
อืม อือฮึ อืม ค่ะค่ะ แล้วเคยมีเรื่องราวที่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าต้องดุต้องด่ากันไหม
อืม
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีครับมีแต่งอนกัน
อืม ใครงอนใครคะ
ผมเนี่ยแหละครับ
โอ้โห แล้วเวลางอนทำยังไงคะเนี่ยถึงหายงอน
แกก็จะซื้อของให้ซื้อนู่นซื้อนี่พาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็จะหายงอน
อืม อืมต้องมีอะไรให้
ปลอบใจ
อ๋อ
ใช่
ตอนเด็กๆชอบเล่นรถก็ทะก็พาไปแผนกที่เขาขายรถเด็กเล่นน่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วซื้อไหม
ซื้อ
<laughs> อ่ะแล้วอย่างนี้มีของขวัญพิเศษอะไรให้ในวันสำคัญหรือว่าโอกาสพิเศษไหมคะ
เยอะอะ
อืมเยอะถ้าอย่างนั้นอะไรคือของขวัญชิ้นพิเศษที่วินเนอร์รู้สึกประทับใจที่สุดที่ได้รับจากอาจารย์นกคะ
อืม อะไรว่าแกมีเยอะมากเลยแกซื้อให้
เต็มบ้านวินแล้วใช่ไหม
ใช่เราก็มันคือมันทุกชิ้นอ่ะมันก็แบบ
ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลยใช่ครับ
แล้ววินเนอร์มีอะไรพิเศษให้อาจารย์นกที่อาจารย์นกรู้สึกชอบเป็นพิเศษคะ
ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยให้
ให้แล้วให้แล้ว
ไอ้แต่ก็
ให้สร้อยไง
เขาไปสิงคโปร์ไปสิงคโปร์กลับมา
อืม
ก็ซื้อสร้อยสร้อยคอสร้อยคอมาฝาก
สิงโต อืม
ซื้อ
แล้วก็เอามาใส่
ติดคอ
ค่ะ
ใส่ไม่ได้ ติดคอค่ะ
ด้วยด้วยความคิดว่าเออสงสัยคอแกเนี่ยโอเคแล้วเราก็เลยแบบไม่ถามแกกลับว่าจะเซอร์ไพรส์กลับมาเนาะแล้วก็ซื้อปุ๊บแล้วก็โอเคละแล้วก็มาลองผมแล้วลองเราลองด้วยคอตัวเองว่าคอเราใหญ่แล้ว
อืมอืม
เอ้ยเราใส่ได้เว้ยโอเคแล้วก็ซื้อกลับมาให้แก
อืม
ยืนปุ๊บแกลองใส่ปั๊บเฮ้ยติดคอว่ะ
มันไม่รอบคอ
มันเหลืออีกนิดนึงจะใส่ได้
เอาเอาเชือกมาร้อยต่อ
ก็เลยอยู่ในกล่อง
ปิดกล่องไว้อย่างดีครับ
ไม่เอาออกมาอีกเลย อะไรคือสิ่งที่เราเป็นห่วงในกันและกันมากที่สุด น่าเสียดายนะคะที่เวลาหมดซะก่อน ติดตามชมสัปดาห์หน้าค่ะ อย่าพลาดชมนะคะ
วีเจวุ้นเส้นค่ะ เจอคนที่สูบบุหรี่เยอะจากงานที่ทำและจากไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่ค่ะ แต่ทุกครั้งก็เดินหนีออกมา หนีมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังจะเดินหนีต่อไป บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยาก อย่าเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับ เพิ่งกลับเรียนเหรอ เด็กเรียนด้วยอ่ะให้ไปส่งไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มากินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ
ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณจะเลือกทำยังไง คุณเลือกอยู่เฉยๆ
ชอบใจพี่มากเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงบ้านพี่แล้วนะมากินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ นะ นะ ไปเห็นนะ ไม่มีอะไร คนรู้จักกัน ไป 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 ไป
คุณเลือกเข้าไปช่วย
เรียนอะไรล่ะไปติวกับ
มีอะไรหรอป้า
นี่ทำอะไรกันอ่ะทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
รังแกผู้หญิงได้ไงเนี่ย
มันสังคมด้วยแจ้งตำรวจดีไหม
ลงไปเลยครับ ลงไป ลงไปเลยครับ ไปเร็วๆดิเฮ้ยเร็วเร็ว
เป็นไรบ้างหนู
ขอบคุณค่ะ
ใส่ไม่ดี
อย่านิ่งเฉยต่อการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
รับน้ำเพิ่มไหมคะ
เธอรักคุณแล้วครับ แล้วก็อยากเห็นคุณไปนานๆ
เราเสพสุขกันเกินไปหรือเปล่า หลายคนกำลังเพลินกับการทำร้ายตัวเองช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ทั้งที่เมื่อถึงเวลาของมัน จะส่งผลร้ายรุนแรงชั่วชีวิต หลายโรคที่เรียกว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพฤติกรรมของเราเอง แค่ลดพฤติกรรมเสี่ยงและออกกำลังกาย ก็ลดความเสี่ยงจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ได้
เป็นยังไงบ้างคะโปเต้ Story of Love
โอ้โห น่าเสียดายมากเลยครับ ต้องดูต่อสัปดาห์หน้า โอ้โห อยากจะดูให้จบอยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อ
ต้อง อดใจ อดใจรอนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็ได้ดูนะคะ
อีก เจ็ดวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงสองของรายการกันค่ะ สัปดาห์นี้โปเต้มีคำถามอะไรคะ
คำถามเต้นะครับ เกี่ยวกับความรัก
เอาก็แน่นอนค่ะ
โอ้โหทุกอาทิตย์ก็เกี่ยวกับความรักนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับปิกนิกด้วย
เกี่ยวกับปิกนิกยังไงคะ
ปิกนิกนี้จะมีอะไรครับ
ก็มีอาหารสิคะ
อ่า
มีสถานที่ค่ะ
โอ้โห พูดมากเกินไปครับ เดี๋ยวผู้ชมรู้นะครับว่าคำถามคืออะไร
ค่ะ
เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ช่วง Question of Love ถ้าคุณไปปิกนิกกับคนที่คุณรัก คุณจะแพ็คอาหารเป็นประเภทอะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อรักค่ะ
ชื่อโต้งครับ
โอเคครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับเราต้องไปปิกนิกครับ ไปกันเป็นครอบครัวเป็นคนที่เรารักเนี่ยฮะเราจะแพ็คอาหารเป็นประเภทอะไรไปปิกนิกครับ
จะเป็นของทอดค่ะ
ของทอด
เช่นไก่ทอด หมูทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวเหนียว
เพราะข้าวเหนียวด้วย
ค่ะ
กินแล้วง่วงนอนนะข้าวเหนียวเนี่ย
ไม่ง่วงค่ะ กินประจำ
เพราะว่าเป็นคนที่เรารักนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะไม่ง่วง
ใช่
เอาละครับ
จะเป็นพวกสเต็กเอ่อไก่ เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเป็นฝรั่งเลยเนี่ย เอาอาหารอินเตอร์ขึ้นไปเลย ไปปิกนิกกัน โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
เค้กค่ะ
ชื่อปุ๊กค่ะ
โอเคครับ ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปปิกนิกนะครับ กับครอบครัวคนที่เรารักนะครับ เราจะแพ็คอาหารเป็นประเภทไหนไปครับ
ก็อะไรที่มันง่ายๆ
ๆ อะไรที่มันง่าย
อะไรซื้ออะไรซื้อตามทาง
ซื้อตามทางเลย
ย่าง
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
อืมนั่นแหละหมูทอดง่ายๆเลย
โอ้แสดงว่าครอบครัวเรากินอะไรง่ายๆๆ
กินอะไรง่าย
โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับพี่ตาครับถ้าวันหนึ่งต้องไปปิกนิกนะครับคนที่เรารักเนี่ยเราจะแพ็คอาหารประเภทไหนนะครับไปกินกับคนที่เรารักครับ
ซูชิ
ซูชิทำไมครับ ต้องมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ
ง่ายง่ายตรงไหนครับตรงซูชินี่เขาลำบากจะตายต้องมาถึงว่าคงมาหั่นต้องเอาสาหร่ายมาห่อ
แพ็คง่ายอะค่ะ
อ๋อแพ็คง่ายชิ้นเล็กใช่ไหม
สะดวก
อ๋อโอเคครับชอบกินซูชิด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ก็กินอยู่
กินด้วยโอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อปูค่ะ
สปอยค่ะ
จอร์จจ้ะ
โอเคครับ ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปปิกนิกนะครับ คนที่เรารักเนี่ย เราจะแพ็คอาหารเป็นประเภทไหนนะครับ ขึ้นไปปิกนิกไปกินกับคนที่เรารักครับ
ยำแหนมค่ะ
ยำแหนมทำไมครับผม
เพราะว่าชอบกินค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมาก ใช่ค่ะ
โอ้โห เปรี้ยวๆเลย
เปรี้ยวเลยค่ะแซ่บๆเลย
แซ่บๆเลยโอ้โห
กินแบบถึงใจมากเลย
โอเค
เอาเป็นส้มตำละกันค่ะ
ส้มตำทำไมครับ
เพราะว่าแฟนชอบกินส้มตำ
อ๋อ แล้วเราชอบไหมครับ
ไม่ชอบ
โอ้โหนี่กินเพื่อแฟนเลยแพ็คขึ้นไปเลยๆ
จริง
โอ้โห มีปลาร้าไหมครับ
ไม่มีค่ะว่าเขาไม่กินไม่กินปูปลาร้าไงเขาคนใต้
โอเคครับผม โอเค
ของผมก็เหนียวไก่ครับผม
เหนียวไก่
ครับ
เหนียวไก่หายป่ะ
ไม่หายครับผมรักษาอย่างดีครับ
รักษาอย่างดีนะครับ ซื้อไปเพื่อไปกินกับคนที่รักเลย
ครับผม
ไม่หายแน่นอน
จ้ะ
โอเคครับ Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุเทนครับ
พี่อุเทนครับ ชื่อเล่นนะครับ
ก้องครับ
พี่ก้องครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับพี่ก้องต้องไปปิกนิกกับคนที่พี่ก้องรักนะครับ แล้วต้องแพ็คอาหารนะครับจะแพ็คอาหารเป็นประเภทไหนนะครับ ไปกินกับคนที่พี่รักครับ ขนมครกโอ้โหทำไปขนมครกเพิ่งไปกินทำไมต้องขนมครกด้วยฮะเนี่ย
อ๋อก็ขนมครกก็คนรักกัน
ขนมคนรักกัน
ครับผม
อรกโอ้โหคนรักกันกินกัน อร่อยเลย โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
เจมส์ครับ
โอเคครับพี่เจมส์ครับ ถ้าวันหนึ่งต้องไปปิกนิกนะครับกับคนที่เรารักเนี่ย เราจะแพ็คอาหารประเภทหนึ่งนะครับ จะเป็นแพ็คเป็นประเภทอะไรนะครับ ไปกินกับคนที่เรารัก
มาม่าดีกว่าครับ
มาม่าเลย
ครับ
ทำไมครับ
สะดวกดีแล้วก็ง่ายดีแค่ต้มน้ำร้อนใส่
โอ้ก็คือมาม่าครับ มาม่าพูดเพราะเนี่ยนะครับ มาม่าครับ ใช่ครับ ไปใส่น้ำร้อนปุ๊บกินกันที่นั่นเลย
ครับ
Love in Trend ชื่ออะไรครับ พี่แมวครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับ เราต้องไปปิกนิกกับคนที่เรารักนะครับ เราจะแพ็คอาหารประเภทไหนครับไปกินกับคนที่เรารักครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โอ้ยทำไมครับทำไมต้องสตรอเบอรี่ มันง่าย สีแห่งความรัก สีแดงสีชมพูเลย เอาน้ำตาลไปด้วยไหมครับ โอ้โห ไม่ต้องจิ้มเลยหวานอยู่แล้ว โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อปุ้มค่ะ
โอเคครับพี่ปุ้มครับ ถ้าวันหนึ่งต้องไปปิกนิกกับคนที่เรารักนะครับ แล้วต้องแพ็คอาหารเนี่ย จะแพ็คอาหารเป็นประเภทไหนนะครับ ไปกินกับคนที่เรารักครับ
อ๋อเป็นอาหารที่แบบง่ายๆ สามารถทานได้สองพวกแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์ผลไม้นิดๆอะไรอย่างนี้ใช่
เป็นแซนด์วิชเหมือนฝรั่งเลย
ใช่ประมาณนั้นเลยอารมณ์แบบ
มีแฮม มี
ใช่ค่ะ
มีอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วก็ปูเสื่อโอ้ยแบบวิวเหมือนฝรั่งเลยทีเดียว
ใช่ถ้าห่อแกงไปก็คงไม่ได้ค่ะลำบาก
โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ตุ๊ค่ะ
พี่ตุ๊ครับถ้าวันหนึ่งนะครับเราจะต้องไปปิกนิกกับคนที่เรารัก เราต้องแพ็คอาหารนะครับ จะแพ็คเป็นประเภทอะไร
ขนมจีนเลยค่ะ
ขนมจีน
ใช่ค่ะ
แพ็คเป็นขนมจีน
ค่ะ
ทำไมครับ
เพราะชอบกินขนมจีนค่ะ
ชอบกิน แล้วคนที่เรารักชอบกินไหมครับ
ไม่รู้ค่ะเราชอบไป
ไม่รู้โอ้โหเราชอบไว้ก่อนเลย ไปกินที่เมืองจีนด้วยหรือเปล่าไปปิกนิกที่นู่นเลย
ถ้าได้ก็ดี
ถ้าได้ก็ดีโอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อรักค่ะ
บารักครับถ้าวันหนึ่งเราต้องไปปิกนิกกับคนที่เรารักนะครับ เราจะแพ็คอาหารเนี่ยประเภทไหนนะครับ ไปกินกับคนที่เรารักครับ
อ๋อ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง
โอ้โหอีสานเลย
นี่แหละแพ็คได้เลยเอออีสานเลยชอบ
อีสานบ้านเอง
เดี๋ยวนี้ใครก็ชอบอีสานง่ายดี
ปูเสือเลย
ใช่
กินเหมือนแบบ
เออ
แบบท่าอย่างนี้เลยอีสาน
ใช่ มันก็นั่งกระเสือเรียบร้อยเออ
ท่าท่าพื้นบ้านก็เรียก
ถ้าพื้นบ้านนี้แหละมันสบายดีเออ
โอ โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
Love in Trend
ชื่อวูดดี้ครับ
โอเคครับผมถ้าวันหนึ่งเราต้องไปปิกนิกกับคนที่เรารักนะครับเราจะแพ็คอาหารในประเภทอะไรนะครับไปกินกับคนที่เรารักครับ
คงจะเป็นพวกเค้กอะครับ
พวกเค้ก
เพราะว่าเราจะได้กินอะไรหวานๆด้วยกัน
โอ้โห อย่างอื่นนี้ไม่หวานเท่าเค้กแน่นอน
ใช่ครับ
น้ำตาลเยอะเบาหวานขึ้นเลย
น้ำตาลเยอะครับ ขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลย โอเคครับผมแล้วล่ะครับ
แซนด์วิชค่ะ
แซนด์วิชทำไมครับ
จะได้เป็นคู่ค่ะ
โอ้โหไปเป็นคู่เลยใช่ คิดได้ไงเนี่ยโอเคครับ
ขนมครกค่ะ
ขนมครกทำไมครับ โอ้ เป็นป๋าคู่ คิดนี้เตรียมกันมาด้วยเนี่ย ไม่ได้เตรียมโอเคครับผม Love in Trend
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชน เอ้า
อืมพร้อมคนเดียวไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วย เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก ทุกคนครับ
ความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัวฟรี มีรายได้ และมี อนาคต เรื่องไหนก็จัดการได้ถ้าผู้นำพร้อมชุมชนพร้อมความรู้พร้อมร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่โทร
อย่าลืมมองเขานะเขายังไม่ทันตั้งตัวอย่าลืมมองเขานะเขาไม่อยากอยู่คนเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์อย่ามักง่ายอย่าเมา กันไว้ก่อนนะเราพลาดแล้วยังพอแก้ทัน ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถ นนเราทุกคนต้องรณรงค์ช่วยกัน ขับขี่ปลอดภัยต้องเปิดไฟใส่หมวกคนน้ำไม่ใช่ปลวกหนึ่งชีวิตก็สำคัญ จากปีห้าสี่ถึงปีหกสามเราช่วยกัน เข้มงวดกวดขันขับขี่ยวดยานปลอดภัย
อย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะ อย่าลืมบอกกันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อก อย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะ อย่าลืมบอกกันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อก
ขับขี่ใกล้ไกล ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เราเสพสุขกันเกินไปหรือเปล่า หลายคนกำลังเพลินกับการทำร้ายตัวเองช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ทั้งที่เมื่อถึงเวลาของมัน จะส่งผลร้ายรุนแรงชั่วชีวิต หลายโรคที่เรียกว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพฤติกรรมของเราเอง แค่ลดพฤติกรรมเสี่ยงและออกกำลังกาย ก็ลดความเสี่ยงจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ได้
เป็นยังไงบ้างครับพี่จิ๋ว Question of Love
โอ้โหคำตอบก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าก็น่าประทับใจในในหลาย ๆคำตอบที่บอกว่าแซนด์วิชบ้างขนมครกบ้างเพราะว่ามันเป็นคู่
อือหื
อืม
อข้าวเหนียวไก่นี้ไม่เป็นคู่เลยนะครับ
<laughs> มันหายค่ะ
ข้าวเหนียวไก่หายนะครับโอ้โห มันหมดกระแสไปแล้วนะครับพี่จิ๋ว
<laughs> ค่ะ
โอเค
แล้วโปเต้ล่ะคะ ถ้าเป็นโปเต้โปเต้จะเอาอะไรไปทาน
ขนมครกครับขนมครก
อือหือก็ไปทานกับน้องวาเนสซ่าเลยนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวจะซื้อไปฝากครับเพราะว่าอยากกิน โอเคครับงั้นมาเข้าสู่ช่วงที่สามกันเลยครับพี่จิ๋วช่วง Sharing of Love สัปดาห์นี้พี่จิ๋วมีอะไรมาฝากครับ
โอ้โห เป็นเรื่องราวของแม่พิมพ์ของชาติค่ะ
แม่พิมพ์เป็นธนบัตรที่พิมพ์ธนบัตรเป็นแม่พิมพ์
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่พิมพ์ของชาติก็คือคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์
อ๋ อ โอ้ครับ
อืม
มีเขาไปสอนเด็กนักเรียน
ปกติครูบาอาจารย์ก็ต้องสอนหนังสือใช่ไหมคะ
หรือยังไงครับ อ๋อ
แต่ว่าบุคคลตัวอย่างท่านนี้
เขาไม่รับเงินเดือน เป็นเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
<laughs> บุคคลตัวอย่างเช่นท่านนี้นะคะ ท่านเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
โอ้โหผู้อำนวยการเลย
และเป็นผู้หญิงด้วย
อืมครับ
ปกติก็จะต้องดูแลบริหารโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งท่านทำมากกว่านั้น
ท่านไปทำอะไรครับ
เป็นเจ้าหน้าที่จราจรค่ะ
โบกรถ
อื
โบกโอ้โหให้รถไม่ติดเนี่ยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วคนจะไม่มุงดูกันเหรอครับ
อ๋อก็เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าท่านทำในสิ่งที่น่ายกย่องมาก
โอ้โห โอ้ยยังไงเต้อยากไปชมแล้วสิครับ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Sharing of Love
Sharing of Love สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวแห่งความเสียสละอันน่าประทับใจของบุคคลที่เรียกว่าแม่พิมพ์ของชาติค่ะ ท่านเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ในการสอนดูแลและบริหารจัดการโรงเรียน แต่ท่านกลับทำในสิ่งที่มากกว่านั้นด้วยความเสียสละ นั่นคือการเป็นเจ้าหน้าที่จราจรนั่นเองค่ะ
วันหลังเลิกเรียน สร้างความประทับใจแก่ผู้พบเห็น และถูกถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ ปัญหาการจราจรติดขัดเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้อำนวยการโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาออกมาโบกรถเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องสัญจรผ่านในพื้นที่ค่ะโดยการใช้รอยยิ้มความอ่อนน้อมถ่อมตนความอ่อนโยนรวมถึงท่วงท่าลีลาที่สนุกสนานเพื่อที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดบนท้องถนนค่ะ ซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง เป็นซอยเชื่อมต่อหลายเส้นทาง ทำให้ตลอดทั้งวันมีรถสัญจรผ่านหลายพันคัน โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน ทำให้เกิดอุบัติเหตุและการกระทบกระทั่งกันบ่อยครั้ง กว่า สอง ปีที่ผู้อำนวยการโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาวัย หกสิบสอง ปีคนนี้ ช่วยแบ่งเบางานตำรวจจราจร โดยการใช้ความคุ้นเคยกับคนในพื้นที่ ประกอบกับความอ่อนน้อมและความเป็นกันเอง ขอความร่วมมือรถที่สัญจรผ่านเปิดทางให้นักเรียนออกจากพื้นที่ ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
นั้นจุดนี้ก็รถติดมาก เมื่อรถติดมากแล้วเนี่ยรถที่ผู้ปกครองมารับมาในโรงเรียนเนี่ยถามว่าจะออกได้ไวที่สุดผู้ปกครองต้องการให้เวลาสั้น เราต้องไปอำนวยความสะดวกข้างนอกข้างนอก เพื่อให้ คนข้างนอกเห็นใจในการจอดรถ เพื่อให้รถระบายในโรงเรียนระบายออกแล้วได้ไวขึ้น ขณะเด็กข้ามถนนผอจะสั่งเด็ก จะแนะนำว่าขอบคุณรถ ไม่ใช่ขอบคุณผอให้ขอบคุณคนในรถ คือขอบคุณยกมือไหว้แล้วก็ยิ้มให้เขา นั่นคือเขามีเมตตาในการจอดรถให้เรา
ครั้งแรกที่พบเห็นผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาโบกรถ นักเรียนกลุ่มนี้ยอมรับว่ารู้สึกแปลกใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ทำให้เข้าใจถึงความตั้งใจในการทำประโยชน์เพื่อสังคม
ก็ดีครับไม่ต้องจ้างพวกตำรวจอะไรแบบนี้หมอผอเขาทำเองเลย ตั้งแต่ป สี่ป สามนะครับก็ช่วยเหลือสังคมแบบโบกรถอย่างเงี้ยไม่ทำให้รถมันติดลายมากครับ
เห็นมานานแล้วครับ รู้สึกดีใจมากครับ อยากบอกครับ รักผอครับ
คลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์มีผู้เข้ามาชื่นชมจำนวนมาก แต่บางส่วนก็ได้ตั้งคำถามว่าเป็นการกระทำเพื่อสร้างภาพหรือไม่ คำตอบของชาวบ้านในพื้นที่ นักเรียนและครู ต่างยืนยันว่าภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นจะพบเห็นได้ทุกวันหลังเลิกเรียน
ก็โบกมาตั้งแต่หลังจากน้ำท่วมก็โบกมาตลอด ก็เห็นรถมันติดรถมันติดมากอย่างเงี้ยพอชอบเพราะรถมันติดถ้าตำรวจคนเดียวมันไม่ไม่ทัน ก็ห่วงเหมือนกันนะห่วงตอนรถน่ะแต่คนที่นี่ส่วนมากเขาจะรู้ เพราะผอเป็นคนที่นี่ จะไม่มีคนที่จะคิดทำอะไรหรอกค่ะ
การทำประโยชน์เพื่อสังคมของนางสารีสุพรรณผู้อำนวยการโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาเป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ถูกส่งต่อเพื่อกระจายความสุขในสังคมออนไลน์และได้รับคำชื่นชมจำนวนมากเรื่องราวที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าแม่พิมพ์ของชาติอีกจำนวนมากพร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
LOVEintrend ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา ท่านผู้อำนวยการสารีสุพรรณ สตรีผู้เป็นยิ่งกว่าครูค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และทำงานเพื่อผู้อื่นแบบนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้คือ LOVEintrend ที่เราอยากนำเสนอและเราขอเป็นกำลังใจทุกท่านมีความรักที่สวยงามนะคะ ท่านผู้ชมคะความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลากับคนทุกเพศทุกวัย และความรักแท้นั้นเกิดขึ้นได้แม้ไม่ใช่คนในสายเลือดเดียวกัน เพราะความรักไม่ใช่เรื่องของสายเลือดแต่เป็นเรื่องของหัวใจค่ะ
ครับ LOVEintrend ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ครับ และท่านใดมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือมีเรื่องราวดีๆที่อยากนำเสนอสามารถทำได้ทาง Facebook Fanpage ของเราครับ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ
ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง แปด สาม สี่ ห้า สี่ ค่ะ
และทุกท่านยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ของเราครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ความรักไม่เคยตกเทรนด์ อินเทรนด์ตลอดเวลา และจะอินเทรนด์ตลอดไปครับสวัสดีครับ
และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ